สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ นะฮะ นำเหรียญของหลวงปู่แหวนนะสุจิญโณ <coughs> มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ จะพยายามนะฮะหาเหรียญที่เป็น เหรียญแท้ๆนะฮะ มาให้ชมกันนะครับ นี่ก็ เป็นเหรียญแท้อีกเหรียญหนึ่งนะครับนะ นี่ครับ หลวงปู่แหวนสุจิญโณนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับนะฮะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ผู้บรรยายนี่สะสมไม่นานแล้วนะครับ ไม่ได้ใส่กรอบ นะ เอาไว้ที่หิ้งพระที่กล่องเก็บรักษาไว้นะครับฝุ่นเกาะ เป็นบางส่วนนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ฮะ ด้านหลังอจุดอุจุดมจุดนะฮะออุมะนะครับ นะครับวัดดอยแม่ปั๋ง สองพันห้าร้อยยี่สิบ หมายความว่าหลวงปู่แหวนองค์นี้นะฮะ สร้างและผลิตที่ ปลุกเสกที่วัดดอยแม่ปั๋งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระนี่จะเป็น บล็อกขยื่นนะครับ จะมีรอยเกินรอยอะไรอยู่นะครับ ที่เป็นของแท้ด้านหลังนี่จะเป็น เครื่องอัฐบริขารนะครับสำหรับพระเกจิอาจารย์ทุกองค์นะครับนะที่เป็นสายวิปัสสนา สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะ ด้านหลังของท่านส่วนมากถ้าเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานจะมีเครื่องอัฐบริขารลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับคือด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้าอีกทีนึงนะครับด้านหน้าก็มีแค่นี่ฮะ ที่เขียนใต้ฐานคำว่าหลวงปู่แหวนสุกินสุจิญโณนะครับ นั่งขัดสมาธินะ หน้าท่านจะเอียงนิดหน่อยนะเอียงเข้ามาทางขวามือ ถ้ามองเข้าไป ถ่ายภาพเข้าไปก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับแต่ท่านเอียงขวาเรามองเห็นทางซ้ายนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ นะพระเกจิอาจารย์หลวงปู่แหวน นะครับ เหรียญที่โด่งดังก็เหรียญเราสู้นะครับ นะ รุ่นนี้ก็ ความนิยมก็ไม่ไม่ด้อยนะครับ แถบภาคเหนือ ลูกศิษย์ลูกหาก็ หาซื้อหาเก็บหาบูชากันอยู่นะครับ ได้รับความศรัทธาจากประชาชนล้นหลามนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ นี่ฮะ คมชัดครับ นำมาให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มาดูด้านหลังอีกทีนะ นี่ครับ คมชัดนะฮะ ครับผมโอเคมากครับที่ติดตามชมครับ